สวัสดีครับ พบกับต้อมรถมือสองสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะผม วันนี้จะพามาดู HONDA Jazz ครับ หนึ่งจุดห้า S Auto ครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะผม ผมเปิดราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสองเดือนและผ่อนเพียง ห้าพันแปดร้อย บาท ผ่อนปกติอยู่ที่ แปดพัน บาท ตลอดสัญญาครับฟรีดาวน์ฟรีทำสัญญา ฟรีค่าจัดส่งลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ห้า หก ห้า แปด แปด ต้อมรถมือสองสมยงคาร์เซ็นเตอร์ สวัสดีครับ
Everybody put your hands in the air. Everybody get your hands up.